สวัสดีครับน้องๆมาดูข้อนี้กันครับข้อนี้เป็นหนึ่งข้อที่น่าสนใจแล้วก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ใครที่ทำได้ลองทำดูนะครับถ้าใครยังไม่ได้มาลองดูไปพร้อมกัน เขาบอกว่านะครับ โอ เอ บี ซี นะครับเป็นหนึ่งส่วนสี่ของวงกลมนะครับมีรัศมีก็คือสิบเซน จงคำนวณหาข้อที่หนึ่งครับ พื้นที่สามเหลี่ยม โอ้อันนี้ง่ายมากเลยพื้นที่สามเหลี่ยมอะไรเอ่ยพื้นที่สามเหลี่ยม โอ เอ ซี ก็คือรูปนี้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยมมีสูตรว่าอะไรครับพื้นที่สามเหลี่ยม สูตรของเราก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง คูณฐาน คูณสูง จบแล้วครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองฐานของเราก็คือสิบสูงของเราก็คือสิบเพราะนั้นตอบ ตัดตัดนะครับตัวนี้เหลือห้า ห้าคูณสิบเป็นห้าสิบหน่วยก็เป็นตารางเซนติเมตรครับ เสร็จแล้วข้อที่หนึ่งวิ่งง่ายจังเลยข้อนี้นะต่อไปต่อไปมาดูข้อที่สองลูก เอาย่อนิดนึงครับ ข้อที่สอง จงหาอะไรนะจงหาพื้นที่ส่วนที่แรงเงา เฮ้ยอันนี้เขาไม่ได้บอกเป็นครึ่งวงกลมป่ะ ถูกไหมมันมันไม่ได้บอกเป็นครึ่งวงกลมแต่เขาบอกว่าอะไรนะ เป็นหนึ่งส่วนสี่ของวงกลม เพราะนั้นเราก็ต้อง เอา โอ บี เอ ซี ตัวเนี้ยทั้งหมดเนี้ยครับหาพื้นที่ตัวนี้ออกมาให้ได้ แล้วก็ลบด้วยรูปสามเหลี่ยมตัวนี้ มันถึงจะได้พื้นที่พื้นที่แรงเงาครับ เพราะนั้นก็ตั้งเลยก็คือ พื้นที่หนึ่งส่วนสี่นะครับ ของ วงกลม ลบอะไรลูกพื้นที่สามเหลี่ยมเมื่อกี้เนาะ พื้นที่สามเหลี่ยมนะครับในข้อที่ข้อที่หนึ่ง เอาก็จบแล้วเพราะนั้นจำสูตรพื้นที่วงกลมได้ไหมพื้นที่วงกลมคือคืออะไรครับ พาย r กำลังสองถูกต้องไหมเพราะนั้นตัวนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนสี่ คูณกับ พาย r ยกกำลังสอง แล้วก็ลบกับตัวนี้เลยก็คือเท่าไหร่ลูกคือห้าสิบนะครับเพราะนั้นตัวนี้จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่พายโจทย์ให้มาแล้วคือ สามจุดหนึ่งสี่สอง r ของเราก็คือสิบ นะครับ สิบกำลังสองก็คือสิบ ขอเขียนร้อยได้ไหมสิบกำลังสองก็คือหนึ่งร้อย โอเคป่ะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ตัดทอนเลยได้ไหม ตัดนะพี่ตัดเลยนะ ตัวนี้ได้ยี่สิบห้า โอ้โห ตัวเลขไม่น่ารักเลยอะเอาไม่เอาไม่ไม่ตัดดีกว่า เลื่อนจุดดีกว่าเราเลื่อนจุดดีกว่านะครับ สามจุดหนึ่งสี่สอง เจอหนึ่งร้อยนะครับมันจะทำให้จุดตัวนี้เลื่อนไปนะลูก เลื่อนครับ เลื่อนครับ มันก็จะกลายเป็น สามหนึ่งสี่จุดสองส่วนสี่ลบ ห้าสิบ เอา ตัวนี้พอจะตัดทอนได้ไหม มาลองดูกันครับ สี่หนึ่งสี่ สี่เจ็ด ยี่สิบแปด ถูกไหมเหลือเศษสาม สี่แปดสามสิบสอง นะครับเหลือเศษสองนะลูก อืม สี่ห้ายี่สิบใส่จุด เหลือเศษอีกเท่าไหร่เหลือเศษสองก็สี่ห้ายี่สิบ ได้ประมาณเจ็ดสิบแปดจุดห้าห้า แสดงว่าไอ้พื้นที่ตัวเนี้ย เนี่ย ไอ้พื้นที่ทั้งหมดตัวเนี้ย รวมกันแล้วเนี่ยได้เท่าไหร่นะเจ็ดสิบแปดจุดห้าห้าแล้วเราก็ลบพื้นที่สามเหลี่ยมออกไปครับ ลบห้าสิบเพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบเท่าไหร่ลูกเลขน่ารักน่ารักเลย ตอบ ยี่สิบแปดจุดห้าห้าครับ อืม ประมาณนี้ ตามทันไหม ใครที่ พี่ว่าน่าจะตามทันกันทุกคนนะ ข้อนี้ไม่ได้มีความยากอะไรครับยากก็ตรงคิดเลขนี่แหละ เราตัดทอนเป็นไหมเราหารแม่นไหมจำสูตรได้ไหม เอา ก็ฝากด้วยนะครับน้องๆอย่าลืมกด subscribe กันนะติดตามกันไว้นะครับเวลาพี่ชัดลงข้อสอบอะไรเนี่ยเราจะได้เจอข้อสอบดีๆกัน ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ